ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
พนมมือเออ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ตันตุราเน จตุปัจจยาทิเน สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตันตุรานิ จตุปัจจยาทิเน สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะสุขายะ สุทินัง
ทินัง วัตเมธานัง
วัตเมธานัง อาสาวกยาวหัง โห
โหตุ
ตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวกยาวหัง โหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวกยาวหัง โห ตุ
สาธุ ก็ รับบิณฑบาตนะครับก็พนมมือ ก่อนออกไป โลดรับประทานข้าวสวยกัน ทำบุญตักบาตรนะครับ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ
ที่เช้าเป็นสิ่งอุปกรณ์ อุตสาห บาล
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
นาทีสามเจ็ดสี่
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
เจ็ด
สัพเพ
เราที่ทางที่โรงเรียนนอกตก
ปูเรนตุสังกัปปา
ว่าตกมากับสนลูกหลาน
จันโทปัณณะระโสยะถา
รักษาบุญสุขสันต์ลูกหลานในวันนี้เด้อทางเจ้ากรรมนายเวรมารักษาลูกหลานให้
มะณิโช ติระโส ยะถา
ที่ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
สัพพิ ติโย
เจริญรุ่งเรือง
วิวัช
เออสิ่งสุขสันต์เฮ็ด
ตุสัพพะโร โค
เป็นบุญเป็นกุศลเด
วินัส้
อ
สตุมา
เฮ็ดเพื่อลูกหลานเนี่ย
เต ภวัต ทายโย สุขี อายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสานิ จังวุ ธาปจา นิโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวัฒโน สุขัง พลัง
ทำบุญ วันมาฆบูชานะครับ
บาทแรกให้ใส่ปัจจัยเด้อบาทของ อาจารย์พระครูเพิ่นให้ใส่ปัจจัย นะครับ ใส่ปัจจัยเพื่อ ให้เป็นค่าน้ำค่าไฟภายในวัดของเรา
ทำบุญครับ อ๋ออันอันนี้ใช่ไหม ตังนี่ใส่บาตรหลวงปู่ ดอกไม้ใส่รถรถพระข้างหน้า <coughs> ดอกไม้กับพวงมาลัย หลวงปู่ใส่บาตรหลวงปู่ก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟวัด ไหนดอกไม้ สีพวงมาลัย
พวงมาลัยให้พ่อแบ่งพ่ออัน
โอ้โอ้ตังตังเก็บตังไว้ ตังไว้ใส่บาตรเออเออ สีลูก
ใส่เฉพาะดอกไม้นะรถคันนี้
ๆยกมือ
ครับดอกไม้
เอ็นอย่างตรงสำเร็จสำเร็จ ความสวยความงามเข้ามาทั้งปี จงสำเร็จในครอบครัวจงมีเงินมีทองขนาดที่ใดให้สำเร็จรุ่งเรืองทุกประการ ดอกไม้มาทั้งปีเด้อปัจจัยใจคันร่องเพิ่น
ครับ ครับ
มาหาเลย โอ้มาบ่ทันครับ
ดี ถือดีลูกเออ
โรงเรียนบ้านหนองบัวนี้เลย พันสามสิบหกบาทโรงเรียนเทศบาลได้ พันสองร้อย เห็นบ่ เนี่ย มาเวียนเทียนเดินซ่านแล้วแต่ว่าเฮายังบ่แลงเด้อบ่แลงมาเวียนเทียนนะ เทียน
โอ้เต็มเลย
เนาะ นี่ ไปไปมารับนิมนต์ทางใดแน่ไปแน่แน่ ไปแน่เลย ไปไป
แล้วเรามาทำบุญครับวันนี้ ทำบุญ ทำบุญครับมาทำบุญ อ่า พระท่านก็ขึ้นศาลานะครับ ไป ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ครับมาทำบุญครับวันนี้